สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
คณะเจ้าหน้าที่ของซาอุดิอาระเบียได้ให้การต้อนรับโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีแห่งยูเครนที่ได้เดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียก่อนที่จะมีการเจรจาระหว่างเจ้าหน้าที่ของยูเครนและสหรัฐตามกำหนดการที่จะมีขึ้นในวันนี้ซึ่งมีเป้าประสงค์เพื่อยุติสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนขณะที่ในช่วงเย็นของเมื่อวานนี้มีการรายงานว่านายเซเลนสกี้ได้เข้าพบกับมูฮัมหมัดบินซัลมานมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียซึ่งในวันเดียวกันนายมาโค รูบิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเดินทางถึงซาอุดิอาระเบียเช่นเดียวกันโดยมีคณะเจ้าหน้าที่ของซาอุดิอาระเบียมาให้การต้อนรับ ตามการรายงานระบุว่าสหรัฐได้ส่งนายรูบิโอและนายไมค์วอลที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐและนายสตีฟวิตคอฟผู้แทนด้านตะวันออกกลางของผู้นำสหรัฐเข้าร่วมการเจรจาในครั้งนี้ส่วนยูเครนมีหัวหน้าสำนักงานประธานาธิบดียูเครนรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีกลาโหมและเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงโดยในกำหนดการนายเซเลนสกี้ผู้นำยูเครนไม่ได้เข้าร่วมการเจรจาดังกล่าว อย่างไรก็ตามการเจรจาในครั้งนี้จะเป็นการเจรจาอย่างเป็นทางการครั้งแรกของทั้งสองรัฐบาลนับตั้งแต่ที่ผู้นำยูเครนและนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐปะทะคารมกันที่ห้องทำงานรูปไข่ที่ทำเนียบประธานาธิบดีสหรัฐจนทำให้เกิดความสั่นคลอนในความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศและเพียงไม่นานผู้นำสหรัฐก็ได้ตัดความช่วยเหลือทางการทหารและการแบ่งปันข้อมูลข่าวกรองแก่ยูเครนคาดว่าการเจรจาในครั้งนี้นอกจากจะหารือเพื่อหาข้อตกลงในการหยุดยิงในสงครามรัสเซียแล้วยังมีข้อตกลงแร่ธาตุระหว่างสหรัฐและยูเครนที่ต้องรอติดตามต่อไปอีกด้วย